สวัสดีครับ Master Certified Used car สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นสีเทานะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพใหม่เลขไมล์น้อยนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งาน ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้จบไปนะครับ สามารถตัดสินใจจองได้เลยครับ เพราะว่ารถเราสภาพใหม่นะครับ ไม่มีอะไรต้องดูแล้วนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวลองมาดูสภาพภายนอกภายในของรถคันนี้กันดูครับ สภาพด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดสีดำนิดนึงนะครับ ดูสวยงาม สเกิร์ตนะครับ รอบคันก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดยาวไปถึงด้านหลังเลย ไฟท้ายด้านหลังนะครับ สองข้างก็จะเป็นโคมดำตัดสีแดงนิดนึงนะครับผม โลโก้ อ่า iVTEC อาร์ เอส แล้วก็โลโก้ Honda นะครับ ก็มีติดมาให้ครบๆนะครับ สภาพผมบอกเลยว่าดูใหม่สุดๆครับคันนี้ สภาพภายในนะครับ ก็เป็นหนังสีดำนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ แล้วก็มีปุ่ม Push Control นะครับผม ปุ่ม Push Start นะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับผม หน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีกล้องถอยแล้วก็กระจกด้านข้างก็มี lane watch ด้วยครับ เบาะดูสวยงามครับผม สภาพใหม่เลย ไม่มียับไม่มีขาดนะครับ สภาพด้านหลังก็เช่นกันนะครับผม ดูใหม่สะอาดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้จองเข้ามาได้เลยนะครับ รถเราเหลือน้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ก็จะมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ เป็นหลังคา panoramic roof นะครับ สามารถเปิดได้สุดถึงด้านหลังเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับ อ่าแล้วก็จะมีที่กันแมลงที่กันใบไม้ให้ด้วยนะครับผมตรงขอบสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ราคาพิเศษเลยครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์ หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เรื่องสภาพตัวถังแล้วก็เลขไมล์นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยเลขไมล์แท้แน่นอนครับผม ตัวรถมีรับประกันศูนย์อยู่ต่อเนื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปเหมือนออกป้ายแดงเลยครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้านบนให้ด้วยนะครับผม ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่จะแจ้งเตือนที่ลูกค้าก่อนเลยนะครับผม